เกรซ Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคนไปแนะนำตัว
แพทแพทค่ะ
บับเบิ้ลค่ะ กินค่ะ
เกตไม่มีเพื่อนเกตเกตค่ะ มิกกี้ค่ะ ตัวนี้เอง
ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม เฮ้ยไม่ใช่เกมอะเราจะมาเผากันอีกแล้วนะคะ
ไม่ เผา
ก็คือแบบอีกนิดก็คือภาพลักษณ์ไม่เหลือ
ไปเผาเวอร์ชัน
คือกติกานะคือวันนี้เราจะเขาเรียกว่าเดี๋ยวพี่จะชี้หนึ่งคนแล้วให้อีกหนึ่งคนเผาว่าแบบเราต้องทำอะไรบ้างแบบมีเรื่องที่จะเผาอะไรสมมติพี่ชี้มิกกี้แล้วบอกว่าเออเผาแพทแพทให้หน่อยเขาเรียกว่านะเผาแพทแพทใช่ไหมแบบแล้วมิกกี้ก็ต้องงัดเรื่องมาเผาหยิบมาเผากันอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
อุ๊ย
แต่ไม่ใช่มาขยี้กันอย่างเงี้ย
ถ้าเจอแพทจะเผาอะไรอ่ะ
เฮ้ยอยากร้อนว่ะเผา
<laughs>
จุดไฟ
โอเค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 
จุดไฟ
เล่นอะไรอ่ะเขาเล่นอะไรอ่ะก็อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ
เดี๋ยวให้สิ
เริ่มเลย
พี่เอาคนที่แบบพี่คิดว่าน่าจะเผากันง่ายสุดเลยเกตเอ็นเผาเกตเอหน่อยดีว่ามีเรื่องอะไรอยากให้เผาบ้าง
เกตเอ็น เกตเอ็น
เผาเกตเอ
เกตเอ็นเผาเกตเอเหรอ
เกตเอ็น
เออเผาเกตเอเหรอก็คือนะคะทุกคน
มา ลุ้นจังเลย
เกตเอนะคะแบบตอนที่อยู่โรงเรียนใช่ไหมทุกคน ชีก็จะมีความแบบ เออปีนห้องน้ำ ปีนห้องน้ำคือจะมีความแบบไปปีนไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นแบบไป
ปีนกำแพง
อ๋อ
ปีนกำแพงแบบสมมติว่าแบบ
แล้วเกตเป็นคนทำให้เขาเป็นคนเกตเออะทำให้เขาเป็นคนทำด้วยเหมือนกันแล้วว่าอะไรเกตเอเริ่มอะเกต
พาเพื่อนแบบ
ใช่พาเพื่อนไปด้วย
ไปด้วยด้วย
แบบยันห้องน้ำแล้วก็ไต่ขึ้นไปแล้วคือแบบข้ามห้องน้ำแบบกระโดดลงมาได้เลยแต่ว่าแบบยัง
ใช่ยันห้องน้ำ ใช่ใช่ใช่
นี่กลัวแล้วเนี่ยเปิดเรียนแน่กลัวแล้วเนี่ย
เกรงใจแม่บ้านอยู่
อืม
เปิดเรียนจะไม่ไปห้องน้ำกับแก
ไม่
ตอนที่เราอยู่อ่ะในห้องถ้าแกจะไปห้องน้ำอ่ะไปคนเดียวนะเราอยู่ยุ่งกัน เราเลิกกันสัก5 นาที 10 นาที
ใครเป็นคนเริ่มมาแกหรือเขา
พี่อ่ะพี่รู้สึกว่าถ้าเผาครั้งเดียวมันไม่แฟร์ เผากลับเลย
โอ้
โอเค
โอ้ย
คืออะขอเล่ามันจะมีอะโรงเรียนเราจะมีแบบเป็นสนามแบบเอาไว้เล่นเล่น PE อะสองฝั่งฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นสำหรับเล่นบาสฝั่งหนึ่งสำหรับเล่นฟุตบอลอย่างงี้ใช่ปะแล้วปกติอะเวลาขึ้นแบบไปเล่นทุกครั้งอะเขาจะให้ขึ้นไป อะวันนั้นเรื่องหนึ่งอะคืออยู่ที่สนามฟุตบอลก็คือแบบอะเตะกันเป็นประจำเพราะว่าแบบมันเหมือนสนิทกันทั้งห้องอย่างเงี้ยแล้วแบบตอนเบรกไม่มีอะไรทำก็เลยแบบไปเตะบอลกับพวกผู้ชายอะไรอย่างงี้ไอเกนเนี่ยมันจะแบบวิ่งเข้าไปเตะแบบวิ่งอะแล้วแบบเวลามันเตะใช่ป่ะมันก็จะแบบ ปลิวไปนอกโรงเรียนทุกครั้งเลย
ลูกบอลน่ะนะ
แบบครูอะ
ไม่เคยปีนข้ามบ้านด้วยปีนข้ามบ้านคน
ข้ามซอยแล้วคือเหมือนแบบเพื่อนอะเพิ่งซื้อลูกบอลแบบ
โอ้โห
Adidas มาใหม่อย่างเงี้ยแบบเล่นไม่ถึง
3,000 ป่ะ3,000กว่าบาท
แล้วแบบอยู่ดีๆคือมันซื้อมาไม่ถึงอาทิตย์ปะหรือว่าประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างงี้มั้งมันเตะออกไปข้ามซอยอ่ะ
หาไม่เจอนะหายไปเลย
หายไปเลยมันก็คือยังรู้สึกผิดอยู่ไหม
ก็คือวันคริสต์มาสอะเกิดตอนแรกจะซื้อให้มันหรอกแต่แบบไม่ได้จับฉลากได้มันไง
ตามนั้นนะคะก็คือเล่นแล้วก็เตะขึ้นไปเหมือนปกติแต่ครั้งนี้เหมือนแบบเตะไปไหนนะ เตะเหมือนเตะขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วแบบบอลไม่รู้จำไม่ได้ตอนนั้นบอลไปไหนแต่ว่ารองเท้าไอ้เกดมันลอยขึ้นไปติดอยู่บนหลังคาโรงเรียน <laughs> เตะขึ้นไปติดอยู่อย่างนั้นมันเตะรองเท้าขึ้นไปอ่ะพอมันระหว่างที่มันเตะขึ้นไปใช่ป่ะเด็กป.3
แป๊บแป๊บ
เตะใส่หัวไอ้เกด <laughs> ชี้ช้ำมาก
ลูกบอลนะ ลูกบอลเตะโหโคตรเจ็บวันนั้นเจ็บแขนพีชมาก
บอกแล้วแค่พวกนี้พูดกันก็มีคอนเทนต์อยู่ละ
มา คืออ่ะอันเนี้ยคือเผาแค่คนสองคนแรก
สองคนละ
ถ้าแพทนะแพทก็จะอยู่ๆสมมติแบบอยู่ๆแพทเข้ามาแพทจะทำให้ทุกคนตกใจอะ
แล้วก็แบบแกจ๋า
แบบอยู่กันแบบเงียบๆตกใจ แก
ไอ้นะคือสองคนเนี้ยเขาไม่ค่อยมีอะไรให้เผาแต่ว่าเนี่ยคือถ้าสมมติว่าให้เวลานึกอะก็คือแบบประมาณชั่วโมงนึง เพราะว่า
มันไม่ค่อยมีอะไรให้เผาอ่ะ
แล้วแบบเราไม่ค่อยได้เจอกันด้วยเหมือนไม่ค่อยมีอะไรให้แบบเก็บเป็นที่ระลึก
อ๋อ
เพราะเหมือนยังไม่ได้แบบ
ต้องรอ
ต้องรอเรา
รอนะรอไปโรงเรียนแล้วเดี๋ยว
เจอที่โรงเรียน คือ
รอ
จะ
อะไรอย่างงี้นะ
โรงเรียนเยอะ
เดี๋ยวถ้าไปโรงเรียนแล้วมันต้องมี EP 2เพราะว่าตอนนี้คือเหมือนเจอกันออนไลน์แล้วก็แบบมาเจอกันบ้างอะไร
มัน
อาจจะแบบ
อย่างเงี้ยมันเลย
ใช่
เปิดเรียนสักพักหนึ่งอะแล้วก็แบบ
ไม่ค่อยมีวีรกรรม
ชวนลูกหลุดเพื่อน
ใช่เดี๋ยวรูปหลุดพวกเราจะเต็ม
เต็ม
อืม
ใช่นะคะ
จนเมมเต็มแน่นอน
อืม
อืม
สรุปสองคนนี้ไม่มี
ไม่มีเหรอ
เป็นคนดี
ไม่มีอะไร ไม่มีก็มีแค่นั้นที่พูดอะ
เมื่อกี้เราคู่เพื่อนสนิทแล้วตอนนี้คู่จิ้นแล้วพี่อยากเห็นคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งอ่ะกี้เกต
เออ
เรามีเรื่องอะไรบ้างเนาะ
ไม่รู้พวกแกคุยกันสองคนอยู่ในคอยฉันไม่รู้หรอกนะ
โอ้จริงเขาชอบแยกไปคอกันสองคน
ก็
ใช่
ทำไมต้องแยกกันไปคอด้วยอ่ะ
ก็ห้องหนึ่งห้องสามไง
ใช่เพราะว่าเนี่ยสี่คนเนี้ยมันอยู่ห้องสามหมดเลยแล้วแบบเวลาแบบเรียน
ห้องสามไง
ใช่เบอใช่เบอ
วิชามันจะไม่ตรงกัน
ใช่
เออ
ไม่ใช่ไปทำอะไรกันเหรอ
มองตามองตามองตาทั้งคู่ทั้งคู่มองตากัน
เสียงสูงอะ
โอ๊ย
มีโนโต๊ะ มีโนโต๊ะ
อะไรก่อนอะไรก่อนก็คือแบบคือแบบเอาจริงๆว่าเวลาที่เคยโดนป๊าป๊าด่าเรื่องแบบคุยกับเพื่อนอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าแบบคือแบบถ้ามันไม่คุยอะคือแบบมันไม่ใช่แบบ
เรียนไม่ได้
มันเรียนไม่ได้จริงๆอะคือแบบพอคือมันต้องแบบช่วยกันฟังแล้วช่วยกันมาแบบ
เรียนไม่รู้ถามงานเพื่อนไม่เข้าใจอะไรสักอย่าง
อะไรเมื่อกี้ที่เชอร์พูดอะไรถามอะไรหรือเปล่าแบบเรียกหรอหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าครั้งมันแบบ
ช่วยกันแบบ มันฟังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าให้เผาอ๋อ
งงง บางครั้งสำเนียงเชอร์มันแบบปะ
ก็แบบคือมันไม่ค่อยมีเข้าใจความพอปะ
เอาวันคอนวันนั้นที่กรีดเสียงแหบเสียงแห้งไปก็ได้
อ๋อไอ้กี้ชอบมาหวีดผู้ชายใส่เกตค่ะนั่นอยู่มันก็แบบว้าวหล่อมาก หล่อหล่อหล่อแบบว่าตาควายหล่อหล่อมาก คือแบบอย่างเงี้ยคือทุกครั้งที่มันจะมีอะไร
ไม่คือจะแบบอัดเสียงอย่างเงี้ยแล้วอัดไปหาเกบางครั้งไม่อัดบางครั้งอัดวิดีโอแล้วก็แบบให้ดูความหล่ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ทั้งคอนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบวีดใส่อะไรอย่างเงี้ยตอนเรียนก็
ไม่ใช่ตอนเรียน
ไม่
มีบ้าง
เสียงสูงนะ
ไม่แต่กี้ก็คือมีความแบบรักเพื่อนนะเอาคอนที่ตัวเองดูมาให้เพื่อนดูวันนั้น
ใช่
นี่รักเพื่อนขนาด
กลางสยามเลยแล้วก็หวีดผู้ชายกลางตรงนั้นเลย
ใช่แล้วก็เป็นผู้ใหญ่กันตรงนั้นเลย
เขินเป็นเขินเลย
เราฉันมีอะไรให้เผาอะ
จริงๆ เกดเหรอเกดมันจะแบบก็อย่างที่บอกมันอยู่ๆฮะอะไรนะเออแบบมันจะแบบเสมือนแบบสติยังไม่อยู่กับตัวแล้วก็เฮ้
คือตอนอยู่โรงเรียนเก่าใช่ป่ะมีอีกเรื่องหนึ่งมันชอบเอาทิชชู่เปียกอะมาปาใส่พื้นผนังเลยปาปาปา
ไม่ คือมันปลาแต่ก็เก็บเข้าใจปะ
เนี่ยใครไม่เก็บทิชชู่อีกแล้วคือห้องหนูเก็บแล้ว
คือหนูไม่ได้ คือแบบบางทีไม่ได้ทำเยอะด้วยซ้ำแต่ว่าแบบเหมือนแบบคือแบบเด็กคนอื่นมาทำเนี่ยแล้วก็มาลงที่เราตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมว่าแกทำบ่อยเกินไป
ก็ทำบ่อยไง
เออ
ไม่
แต่เอาจริงแม่บ้านกับห้องเขาก็ตอนประถมก็คือทะเลาะกันบ่อยมากคือไม่ใช่อะไรนะห้องเขามันขยันทำกระจกแตกเอยทำบานประตูหักเอย
หนักกว่า อืม
อืม
แต่ไอดีโอทำกำแพงประตูโรงเรียนหักเลยนะ
โอ้โหกำแพงเลยเหรอ
กำแพงห้องพักครู
เตะมันเตะไง
แต่นี่คืออ๋อเขาเคยเล่นบาส
ปึ้งทะลุเลยแต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับพวกเราปะ
แล้วก็โยนลงไปข้างบ้าน
มันไม่เกี่ยวแต่มันอยู่ในห้องเราเพราะเราก็ต้องโดนไปด้วย
อืม
อืมอืม
อืม
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
อืมคิดว่ามีเท่านี้
ไม่แต่ว่าเกตมันจะแบบ
ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าเกดกับกรีนเผากัน
ให้กินกินเผากันเลยเหรอ
เออ
คู่นี้น่าจะมีอะไรให้เผาเหรอ มีป่ะ
มีแหละ
มีแหละต้องมีสองคนนี้เขาจะอยู่ด้วยกันสองคนในคอบ่อยสุดเพราะว่าคนอื่นจะแย่หายตัวไปหลังเลิก
มีใช่ไหม อ่าทั้งคู่
คนอื่นจะแบบเออ
เรียนอะไรแบบนี้
อืม
คิดออกไหม
อย่างเรื่องวันนี้เมื่อกี้เลยใช่ไหมใช่ เล่นโทรศัพท์
อะไรอ่ะ
เล่นโทรศัพท์
นี่คือเผาแล้วเหรอ
เออนี่คือเผาไม่
มีเรื่องแบบเรื่องอื่นที่แบบเด็ดๆไหม
ก็ลองเผาเรื่องนี้ไปก่อนก็ได้ลองเผาลองฟังเผื่อมันเด็ด
ไม่คือก็อย่างนี้ก็เขาเคยเหมือนเล่าให้เกฟังคือเหมือนมันเล่นโทรศัพท์แล้วมันไม่เคยตอบหนูเลยเว้ยคือมันเหมือนแบบ
อ๋อ
มันเล่นโทรศัพท์ใช่มันเล่นมันดู
โฟกัสอ่ะ
YouTube ใช่ปะแล้วมันก็คือแบบไม่เคยตอบฉันเลยฉันเรียกไอ้เกณฑ์ครั้งที่หนึ่งไม่เป็นไรครั้งที่สองไอ้เกณฑ์
ก็คนมันดู YouTube อยู่ปะวะมัน
คือมัน
แต่ถ้าคน
ดู
ได้ยิน
อื่นเรียกอ่ะมันตอบ
YouTube อยู่อ่ะ
เออคนอื่นเรียกมันตอบ
คนอื่นเรียกมันตอบ
เออ
คือแบบไอ้เกดอ่ะ
แล้วคือมันเคยสารภาพป้าว่าแบบมันได้ยินนะแต่มันแค่ไม่ตอบ
ใช่มันเคยสารภาพมันได้ยินนะแต่มันแค่ไม่ตอบ
ก็แค่แบบอยากดูให้จบก่อนนะเข้าใจไหมมันชอบเรียกตอนที่แบบไม่ไปเข้าห้องน้ำก็ดู
แล้วคือหนูบอกว่า
YouTube ดู TikTok อยู่แล้วแบบ เขาแบบขี้เกียจเปิดแบบ
อ๋อเออวันนั้นเห็นไอ้ล่าสุด
บางที่ปิดไมค์ไปแล้วอ่ะ
อย่างวันนั้นกินเลอยู่หนูก็ถามหนูถามว่าเสียงอะไรกรอบกรอบวะ
ไม่ใช่วันนี้วันนี้เขาไม่ได้กินเลย
วันไหนสักวันหนึ่ง
วันนั้น แต่วันนี้เธอเล่นโทรศัพท์ทั้งวันเลย
วันไหนก็ไม่รู้อ่ะจนที่แบบไอ้เกดแบบเรียกเรียกเรียกจนแบบพอกินต่อปุ๊บมันก็บอกว่าไม่มีอะไรแล้ว
เพราะมันแบบ
มันก็ดู YouTube อยู่อ่ะ
อ่ะกินเผาเกต
มีอะไรให้เผาอ่ะ
เนี่ย ไม่รู้ เขาเป็นคนดีอะตา
หรอ
อืม
ไม่จริง
อืม เชื่อก็ได้
ไม่จริงก็เผาดิ
วิชาภาษาไทยไงอ่านหนังสือ
อืม
อ๋อ
อ๋อ
พูดจริงๆวะเวลามันอ่านหนังสืออะมันอ่านไม่ออกเว้ยมันก็ไม่มีอะไรมาก
เอาจริงมันก็เป็นได้ทุกคนนะ
มันไม่ได้อ่านไม่ออกปะ
มันก็แค่อ่านไม่ออกแล้วมันก็แบบ สมมติจะพูดว่าสวัสดีแต่มันเป็นคำยากๆนะก็สะ อะวะอะดีจนครูบอกว่าอ๋อเกมเน็ตค้างใช่ไหมคะโอเคค่ะ
แล้ววันนั้นในหนังสือมันมีคำว่าระฆังมันอ่านระวัง
ไม่แล้ว
อ้าวหรือไม่จริงเถียงไหม
ไม่รู้
และคือมันจะผิดบ่อยมากแล้วบางที่คำง่ายๆที่แบบมันอ่านออกมันก็อ่านผิดเหมือนแบบเอาไปผสมกันหมดแล้วอะ และคือไอ้นี่ก็ไม่ได้อ่านเก่งใช่ไหมแล้วมันมีเคยมีครั้งหนึ่งที่มันต้องคู่กันสองคนอ่านมั่วกันมากอะแบบเวียดนามวาดเนียมอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดอะ
เออเออจำได้งานศาสนาอะไรนั่นน่ะ
โอ้ยงานครูฝนอะจำได้
เอออ่านอะไรก็ไม่รู้
อ่านแบบอ่านจนครูฝนทักว่าเดี๋ยวส่งงานมาใหม่นะลูก
อืม
สถานที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรมันชื่ออะไรนะ
ก็
อ่านแล้วอ่านไม่ออก
ไม่มีอะไรจะเผาแล้วเนาะเหมือนหมดแล้วคือแบบ
เออเหมือนหมดแล้ว
ยังไม่ได้โชว์วีรกรรมเยอะอะไรขนาดนั้นนะจุด
เพราะว่าอาจจะเพราะว่ายังเจอกันไม่บ่อยเจอแต่กันในออนไลน์
ใช่ก็คาดว่าน่าจะมี EP 2น่าจะมันกว่านี้เยอะนะคะทุก
อืม
ใช่
คนก็
ก็แบบรอเรียนก่อน
ใช่รอไปโรงเรียนเพราะว่าเดี๋ยวพอไปโรงเรียนอะประมาณแบบเดือน2เดือนคาดว่ามันยังมีอะไรอีกเยอะนะคะก็คลิปนี้ปิดเลยเนาะ
ก็อีกไม่นานแล้ว ใช่
เออ
อืม
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย